สวัสดีครับ ก็ยินดีกับ ผู้ที่ รอนะครับ รอ SET Index รักษา เงินทุนตัวเองไว้ แล้วก็พอเขาขึ้นมาเนี่ย ที่อยู่เหนืออิชิโมกุเนี่ย แล้วก็ไม่ได้หลุด อิชิโมกุขอบล่างเนี่ย ก็เข้าตาม ที่ตัวเองถนัดแบบนี้นะครับ หรือว่าเข้าตาม แนวคิดของ Price Momentum Blueprint แล้วจนถึงจุดหนึ่ง เซตเขาก็พุ่งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะมา slow motion slow motion ให้ดูอีกรอบ ว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับการการขึ้นครั้งนี้นะ อันนี้ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วค่อยมาวิเคราะห์ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมออก รายการต่างๆเนี่ย แล้วเวลา พูดหรือว่าตีแผนที่อะไรไปเนี่ย มันเป็น digital footprint อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแค่เอามาให้ดูว่าที่ไปออก รายการต่างๆอ่ะ แล้วก็ตีมาให้ดูสมัยก่อนอ่ะ มันเป็นยังไง แล้วก็จะสรุปอีกทีนะครับว่า ถ้าที่เขาขึ้นมาเนี่ย อีกหน่อยถ้าท่านไปเจอหุ้น หรือว่าเจอสินทรัพย์ใดอ่ะ แล้วมันมาทรงอย่างเงี้ย โอกาสที่ขึ้นมันก็จะอาจอาจจะคล้ายคลึงกันก็ได้ แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านที่อดทนรอนะครับ จริงๆน่าจะรอกันมา เป็นปีสองปีแล้วล่ะ เพราะว่ามันลงโหดเหลือเกิน จนหาจังหวะ ที่เจอที่เป็นจังหวะบุก กลับขึ้นไปได้ อ่า แบบนี้ ที่เราคุยกันเนี่ย เราจะอยู่ในเรื่องของตัว Price Momentum Blueprint นะครับ ซึ่ง ซึ่งทุกอย่างอะฟรี แล้วก็จริงๆอะมันมันเป็นคอร์สเรียนคอร์สหนึ่งเลยที่ผม ผมโพสต์ฟรีนะครับ แล้วก็มีหลายตอนด้วย เดี๋ยวจะเอาลิงก์ แปะให้นะครับ แต่ผมคิดว่าท่านที่ติดตามเพจนี้เนี่ย น่าจะได้ศึกษาวิดีโอ Price Momentum Blueprint ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านศึกษาครบถ้วนอ่ะ ท่านก็จะรู้เลยครับว่าจังหวะหุ้นขึ้นหุ้นลงมันเป็นยังไง ด้วยการดูราคาแล้วก็ ดู oscillator ข้างล่างว่าราคามันไปกับหุ้นไหม หรือว่าราคามันลง แล้ว oscillator ไม่ลงกับราคาอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็จะมันก็จะทำให้ท่านเห็นตัวสิ่งที่เรียกว่า หุ้นขึ้นจนสุดเป็นยังไง แล้วก็ลงจนสุดเป็นยังไงครับ ที่เซ็ตมันขึ้นมาเนี่ย จากที่ไปสัมภาษณ์รายการต่างๆนะครับ องค์ประกอบสรุปนะ เมื่อเขาอยู่ บนอิชิโมกุ ในกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ย ตรงนี้เนี่ยครับ แล้วทรงเขาดีไม่ไม่ยอมหลุดอิชิโมกุข้างล่างเนี่ย เพราะว่าหนึ่ง เกิด double divergence ใน time frame day แบบนี้ นี่ครับ day เป็นแบบนี้ อันนี้ divergence ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้น เป็น divergence ครั้งที่สอง อันนี้ราคาราคาจะลงมาแบบนี้ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี จะขึ้นไปแบบนี้ อันนี้ divergence ครั้งที่หนึ่ง อันนี้ divergence ครั้งที่สอง มันเลยเรียกว่าเป็น double divergence ที่เป็น divergence ที่มีพลังค่อนข้างรุนแรง นี่ครับ แล้วต่อจากนั้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอีก มี trend line พลังมหึมา นี่นะครับ เดี๋ยวแก้เป็น trend line downward trend line นะ ตรงเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยมันหาได้จากไหนก็คือหาได้จาก โปรแกรมที่ เขียนแล้วก็ ให้โปรแกรมเนี่ยสร้าง trend line นี่ครับ มันก็จะได้เส้น trend line ระดับมหึมาครับ แบบนี้ แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันเนี้ยเขาทะลุขึ้นไปพอดี เหมือนกันนะครับ trend line นี้ไม่ได้แบบพุ่งขึ้นมาแล้วมาตีทีหลังไม่ใช่นะครับ ทุกครั้งที่ไปออกรายการเนี่ย ก่อนปิดท้ายรายการอ่ะ จะมีการ ดู trend line ผ่านโปรแกรม ก็คือระยะสั้นกลางยาวโปรแกรมเขาตีให้เราได้หมดแล้วแบบไม่มีอคติใดๆด้วย คือมันเห็นก็บอกว่าเห็นไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็น ดังนั้นตัว trend line เนี่ยไม่ได้ตีไว้ก่อน แต่ตีไว้ นานแล้วระดับหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็เพิ่ง ตัวเนี้ย สิบเจ็ดเนี่ย ตีมาแล้วก็เออ มันทะลุทะลุเสร็จก็บินไป แล้วจุดที่สะสม เรียกว่า จุดฟ้าสว่างดีกว่านะ จุด เราก็ใช้ตัว Market Breadth ในการดู เห็นไหมครับ ซึ่งเวลาไปออกรายการไหนผมก็จะพูดถึงตัวนี้ เพราะว่ามันใช้ดูเซตได้ระดับหนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ คืออะไร เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ ก็คือ อ่า จำนวนหุ้นที่ จำนวนหุ้นที่ มากกว่านี่นะครับ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ นะ อ่า หน่วยเป็นตัวนะครับ หน่วยเป็นตัว ก็คือเป็นจำนวนหุ้นที่ราคาเนี่ยมากกว่า เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ในตัวเขา นี่แบบนี้หน่วยเป็นตัว แล้วก็ หนึ่งหกเก้า ก็คือ จำนวนหุ้นที่ราคาเนี่ย น้อยกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ ดังนั้นจำนวนหุ้นที่เป็น กระทิงมันมากกว่าหมีไงครับ เนี่ย จุดที่คนใช้ตัว Market Breadth เนี่ยก็จะเริ่มทยอยสะสม ตั้งแต่ประมาณวันที่น่าจะสามอะสาม แถวเนี้ย แบบนี้ครับ จะ game over เมื่อไหร่ก็คือจนกว่า แดงจะตัดเขียวขึ้นมาไง ถ้าแดงไม่ตัดเขียวก็ เริ่มมีการเข้าแบบไม่ประมาทนะ เริ่มมีการเข้าแบบไม่ประมาท ดังนั้น คนที่เข้าอ่ะกรอบมันจะอยู่ใน sideway เนี่ย แบบเนี้ย ดังนั้นท่านที่มาเห็นเทปนี้นะครับ ก็ระวังนิดนึง เพราะว่า จุดต้นทุน หลายคนที่ใช้ Market Breadth อะไรพวกนี้มันจะอยู่ที่แถวๆนี้แล้วนะ โซน โซนนี้แหละ แล้วตอนนี้เขาปล่อยมัน เทรนมัน run ขึ้นไปแล้วนะครับ พอเราดูวันที่สามเนี่ย ที่มาดูใน หกสิบนาทีอ่ะ มันก็จะอยู่แถวนี้ ถามว่ามันบินขึ้นไปเลยไหม ไม่ครับ มัน sideway โชว์ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าคนที่ใช้เอ่อ Price Momentum Blueprint ที่เป็น basic ที่อยากให้ทุกคนทราบนะครับ ว่าว่ามันจะทำให้เราอยู่รอดในตลาดยังไง เพราะว่าท่านต้อง ท่านต้องอ่านให้ออกว่าตลาด ลงต่ำสุดแล้วเป็นยังไง ขึ้นสุดแล้วเป็นยังไง แล้วก็กลับมาลงต่ำอีกเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนกัน ย้อนกลับมา Market Breadth มันตัดใช่ไหมครับ ประมาณวันที่สามวันที่สี่เนี่ย มันร่วงลงมาไหมมีนะครับ SET Index แต่เขาไม่หลุดไงครับ เขาไม่หลุดข้างๆเนี่ย ดังนั้นก็ไม่ได้ action อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือจะ action เมื่อตอนที่ SET Index อ่ะเขาหลุดอิชิโมกุขอบล่างนี้ลงมา แล้วก็ประสานด้วย Market Breadth เนี่ยตัด เขียวตัดแดงลงมาอะไรเงี้ย อันนั้นอ่ะค่อยยอม แต่ตอนเนี้ยเหตุการณ์มันไม่เกิดไงครับ มันก็เลยปล่อยไปแล้วก็ ผนวกกับที่ มาเจอเส้น แนว ต้านขนาดมหึมาครับเนี่ยน่าจะแถวๆนี้มั้ง ตรงเนี้ย ที่เขาชนะขึ้นมาได้นะ ตรงนี้ครับ มันก็เลยเป็น หนึ่งสาเหตุที่ทำไมมัน กระตุกแรงขึ้นมา สำหรับตัว SET Index อ่าสรุป อีกทีนะครับก็ อย่างเงี้ยมีสามอันนะ ได้อ่า Market Breadth ช่วยตั้งแต่ วันที่สามละ วันที่สาม กรกฎาคม ซึ่งก็เป็นช่วงนี้ เข้าแล้วก็รอมันเหวี่ยงอะครับมันเหวี่ยงลงมาอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้นทันทีนะเรื่องปกติแต่ว่า มันไม่หลุดไงไม่หลุดก็ไม่ถอดใจกัน ก็หวังว่าจะเป็นตัวสรุปให้นะครับว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมที่มาของการกระตุกเนี่ยมันเป็นยังไงและและย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ใช่ว่า มันกระตุกแล้วค่อยมาตีเส้นทีหลังไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างสามารถเข้าไปดูได้ในในรายการสัมภาษณ์ต่างๆที่ให้สัมภาษณ์อย่างเช่นตัว รายการอ่า Investment f r e p e นะครับ เฟเป้แล้วก็มี อันเนี้ยจะทุกอังคาร แล้วก็มีของทันหุ้นเนี่ย ถ้าผมให้สัมภาษณ์ทันหุ้นเนี่ยจะทุกพฤหัส แต่เสียดายที่มันมีพฤหัสหนึ่งที่ที่จังหวะมันเข้าได้เข้าเข็มพอดีแล้วตอนนั้นอ่ะเป็นวัน รู้สึกจะเป็นวันวันหยุด สำคัญทางศาสนาพอดีเลยเลยแบบ รู้สึกจะ ไม่ได้บอกถึงจุดสำคัญไปแต่ว่าถ้า Investment f r e p e อะบอกตลอด แล้วก็รวมถึงเพจผมด้วย ก็ยังไงอ่า ลองกลับไปดูได้นะครับเทปเก่าๆที่ผมให้สัมภาษณ์หรือว่าจริงๆวิดีโอนี้ก็สรุปในตัวมันเองแล้วนะครับเกี่ยวกับ อ่า Real Case Study เรื่องของว่าทำไมเซ็ตเขาขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้เป็น downtrend นะ downward trend line อ่ะพิมพ์ไวไปหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าขอบคุณครับ